หวัดดี กำลังจะไปไหน ไปไหนไปไหน นี้เราก็จะมาทำตามความเรียบร้อยอีกแล้วนะครับผม ให้ดูกันว่าเหมียวชีวิตประจำวันเหมียวมันจะทำอะไร นี่ตัวเมียนะครับผม เหมียว เหมียวเนี่ยตัวเมียฮะ เหมียวทำอะไร ยึดผ่อนคลายเหรอ เนี่ยมีรอยกัดมาด้วย มันผสมพันธุ์แล้วฮะ ปึ๊บเราจะเอากล้องไว้ข้างใต้มันนะ เนี่ย ไปไหน ไปหามันกันดีกว่า ก็ยังจะอยู่อย่างเงี้ยครับผม ไปตามติดชีวิตมันกัน ไปไหนล่ะ ถูไถถูไถอยู่นั่นแหละไปไหน มาเร็วมาเร็วมาทางนี้ มาทางนี้หน่อยเร็ว มาทางนี้ เป็นอะไรเป็นไข้เหรอ รีวิวแมวมันไม่มีอะไรมากนะผมแมวผมไม่ได้ออกแสดงอาการอะไรผมไม่ได้เลี้ยง ผมวันนี้ผมเอามันออกมานอกบ้านแล้วธรรมดามันอยู่มันที่ของมัน ไปฮะ ไป ดูแมวเสร็จแล้วนี่ผมแถมพิเศษด้วยฮะ พาไปดูจักรยานกันเถอะ ไปดูจักรยานกัน นี้รถ ไม่เกี่ยวอะไรกันกับเรานะผมรถคันนี้ ไปดูกันเถอะจักรยาน มีอยู่2คันนะผม คันนี้ก็โทรมๆแล้วมันคันเก่านี่คันไว้สำหรับครอบครัวมีเบาะเสริมมาอีกอันหนึ่ง ไปฮะ ไปตะลอนกันต่อเถอะ สำหรับคลิปนี้นะผมจะถ่าย Minecraft ลงด้วยนะครับภายในวันนี้ครับก็ถ้าเกิด ใครสนใจอยากจะได้ของรางวัลดูกดคลิปดู Minecraft ด้วยดูคลิป Minecraft ด้วย นี่แป้นบานครับแต่มันพังไปแล้วไม่มีตาข่าย ในลูกบอล นี่ต้นพริกสวนครัวครับผม ปลูกไว้ แล้วก็นี่แตงโมครับผม ไปดูเหมียวต่อดีกว่าเฮ้เหมียว เล่นกับเหมียวดีกว่า นี่กรงใส่นก แก้วผมนะฮะได้ยินเสียงนกไหมฮะ เจ็บๆฮะมันอยู่บนหลังคาถ่ายไม่ถึงฮะ เนี่ยฮะได้ยินฮะ นั่นแหละฮะ เสียงนก ผมเองฮะ ฮะเหมียวเล่นกัน ดูกันเหมียวมีการตอบสนองยังไงบ้างเหมียวเดินตามทุกวันไปครับตอนนี้ และเหมียวก็ไม่สนใจ ก็กลับมาถูไถที่เดิมอีกนะฮะ ไปดูกันดีกว่าตรงนี้มีอะไรบ้าง และด้านนอกเป็นประตูรั้วนะไม่มีอะไรมาก ตรงไปก็ยังเจอเจ้าเหมียว ถ้าถ่ายติดนกได้เดี๋ยวถ่ายนะแต่มันอยู่สูงอยู่บนต้นมะม่วงนู่นนะต้นมะม่วงฮะอยู่สูง หาตัวไม่ค่อยจะเจอครับต่อไปจะไปคิดมาคลิป ลงคลิปใหม่ครับผมก็ขอจบคลิปรีวิวบ้านเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ